เหรอ อุ้ยอุ้ย โอ้ ทำด้วยกันนี่ทำเหมือนกันนี่ โอ้ยเจ็บมือนะ เจ็บมือนะคะ เจ็บมือนะคะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เอออบอบอบ เออลุกลุกขึ้นลุกเออลุกขึ้นลุกขึ้นเออลุกขึ้นแล้ว เออลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดูเขาทำอะไรกันอ่ะโอ้ ลุกขึ้นลุกขึ้นเออน่ะเห็นไหมน่ะน่ะน่ะ อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยจระเข้มา จระเข้มาแล้วจระเข้น่ารักจังเลย อุ้ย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 
น้ากิน
อะไรนะจระเข้มาแล้วอุ้ยจระเข้ นี่นี่จระเข้จระเข้
เก่
จระเข้
กว่า
แถมบ้านว่าบักนักกันตีใหญ่ ขอบคุณค่ะคุณประภัยพีช น่ารักจังเลยโอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วข่อยวางโทรศัพท์ปุ๊บเขาสิยางมาปุ๊บ อ้าวอันนี้อันไหนอันไหนไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่เป็นไหน
อืม เจ็บปวด
อ๋อยังบ้านนี่แล้วอยู่แผลข่อยตรงนี้โอ้ ห้องหาย หายหายแล้วลูกยายหายแล้ว ยายหายแล้ว โอ้
ตายแล้ว
โอ้อะไรตายลูก
ตายแล้วตายแล้ว
ยุงเหรอแอะแอะอย่าไปกินดิแอะแอะไม่เอาไม่เอาสกปรกไม่เอาไม่เอาแอะแอะ ไม่เอานะเนี่ยแอะแอะเออน่ะเช็ดออก เช็ดเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่งูอยู่ข้างในน่ะ หาย โอ้โห นางเอกนี่สิเอาเลยได้ป่ะนี่ เพิ่นผู้เพชรนี่เอากลางทางเลย เอากลางทางมานี่ซัวสิฮอดพี่ไม้เนาะฮอดสิฮอดปั๊มน้ำมันเนาะบ่ไหวจอดข้างทาง ล่างเปลี่ยนแม่เพิดข้างทางเลย พี่ลินไหนนะ พี่ลินมาบ้านหรือเปล่าอ๋อโอเคได้เดี๋ยวขี้เลยขี้เลยลูกขี้เลย ขี้เลย อึเลยลูกอึเลย โอเค โอเคเออเบื้องตา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไปใกล้พี่นะลูกเนาะพี่เขาอึอยู่เห็นไหม นั่นไงเห็นไหมที่ตรงนี้แหละเออเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยค่ะตามสบายนะคะ นี่เรียบร้อย ทุกวันเขาจะอึทุกวันแต่ว่าบางทีก็พร้อมกันบางทีก็คนละที จ๋าอะไรลูก โอ้จระเข้มาโอ้ โหกลัวจระเข้จังเลยกลัวจระเข้จังเลย กลัวจระเข้จังเลย โอ้กลัวจระเข้จังเลย จระเข้อย่าไปไล่เขาเขาอึอยู่ เออจระเข้มา โอ้จระเข้ขึ้นกระดานโอ้จระเข้ขึ้นเวทีอึเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เขา เขาอึอยู่ โอ้ no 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 เหมือนเขาอึอยู่อย่าไปทำเขา โอ้ย อ่าอย่าไปใกล้เขาเออเขาไปใกล้เขามาน้องเพชรออกมาน้องเพชรออกมาพี่กำลังอึอยู่น้องเพชรมา เออ เพชรมา เอาคนละแผ่นสิลูก มีเพชรน้องเพชรมานี่นี่น้องเพชรเอาแผ่นนู้น อย่าไปแย่ง ชอบแย่งเดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเฮ้อะอันนี้ให้พี่พลอยเหรอ นี่น้องเพชรดิด้วย นี่
สี่
อืม
ไม่ไม่ ไม่ใช่
จ๋า
ไม่ใช่
อ๋อจระเข้มาจระเข้มาจระเข้มาเร็วเร็วจระเข้มาช่วยด้วยช่วยด้วยจระเข้มา จระเข้มาเร็ว มาป่าคอใหญ่ ว้า จระเข้จระเข้น่ารักที่สุด อืม จระเข้น่ากุ๊บ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ ยายกลัวลบลม
ยะยะยะ
อ๋อรู้มาจากไหน ครีมครีมยายที่หนูจะไว้ไว้ทาทาหน้าหนูนี่แหละแต่ว่าพอดี ยุงมันมายายก็เลยตบยุงอย่างนี้
อยาก
ยายตบยุงบาดเดียวครีมเสียไปใส่ผู้อยู่มือนี่แมวนะมามาใส่ใส่มาถูถูให้น้องนี่หอมหอมนี่มะมาถูมัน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 
ไม่
อืมอืม อืมเหม็นอะไรลูก เหม็นขี้พลอย
มันปลาคอใหญ่เนาะ
ดึงผมออกทำไมนี่ลูก ไปแก้ผมออกอย่างผู้ใดไปแก้ตอนไหนเนี่ย
เกี่ยวตอนนี้มัน
ไหนดิเอามาดึงมาดึงมาหนูไปดึงออกทำไมผมหนู
เออ โต เบิ่งเบิ่ง
มัดไว้เพราะว่ามันจะเนี่ยลมพัดนี่เห็นไหมลมพัดนี่ ลมพัดลมเหี่ย
ลมพัดลมเพ
เกมา มาเกมา
จระเข้มา <laughs> จระเข้เขี้ยวแล้วเหรอ <laughs> นั่นเบ่งขี่เว้ยบักบวมหน้าดำหน้าแดง
มา กัดด้วยกัดด้วย
เอ๊ะกัดด้วยกัดด้วยหมูกัดช่วยด้วยหมูกัด จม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  จมจม ปากคอกัน
กา
ลมลมปากคอกัน กัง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  ดูนาดูนา
ก็คือ
ดูนาดูนา
จับ
ปากคอกัน
กัดกัด
โอ้ยอยาก ส่งรุด
หมด
สุดเลยลูกสุดไป มึงรู้ยายมึงรู้
จุดแต่
สุดแล้วบ้างอ่ะ ยายยายดูพี่ก่อน เอา เอาเอาลง เอา โยนทำไมอะลูก ให้อย่าโยนสิลูก สุดหรือยัง
ชุดแก้ว
สุดแล้วก็ไป ห้องน้ำล้างก้น
โอ้ยมันจะฝ่าพ่อแม่เอ้ย ไปก็ที่ทั่วแดนไป
ยังไม่ดม
อู้ขนม แปรงฟันแล้วเหรอลูกไม่ต้องกิน ยายแปรงฟันให้แล้วตอนเย็นแล้ว กินไม่ได้
มา มา <laughs> โอ้ยขอไม่ได้ค่ะ หนูแปรงฟันแล้วค่ะอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็น
อ่าอ่าอ่า
อัน
อะไรนะ
มันเป็นมันเป็น
ฮะ
มัน
ยายา
มันเป็นนะ
อย่าบอกว่าเป็นกับแกได้ยายา
บออันมันเป็นแนวตายเบียร์
ว้า
<laughs> มันกินบ่ได้ตายเบียร์โอ้ยไปเก็บก้อนเด็กน้อยที่กินโอ้ย
เนี่ย ไม่กรอบอ่ะอืมไม่กรอบ ปอปลาตากลมน่ารักจังเลยโอ้ยชนขาชนขา
ปัดปัดปัด อืม ปอค่ะ อืมปอ อืม ไม่ไม่
แอะแอะยายไปยายกินส้มโอได้อยู่นี่ไปเอาไป แอะ แดะแดะแดะ หมดแล้วมันไม่ใช่ขนมมันเป็นผลไม้ได้อยู่ไป ไปส้มโอ
เอามาเอาเร็ว
เอาน้อยๆนะไม่ต้องเอาเยอะ
มา
ไม่เอาละ
มาเอาค่ะมาเอา
นี่ไงของหนูอ่ะ เนี่ย ไป ไม่เอาแล้วยาย เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ดีกว่า สวัสดีค่ะยายบี ยายแตนปิดไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้อง เราไปดูของคุณพ่อกันสวัสดีค่ะ โอ้ย
ตายแล้ว
ตาเล่อยู่ไหน
ตายแล้ว
ตา